ไก่เท้า
สิได้ซอนั่งเบิ่งโทรศัพท์พู้สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน
ใครแต่เวลามันนอน
พบเพาะกับ
มันนอนถึง
ส่องน้องแคทคือเก่าพี่น้องอาหารเช้าวันนี้ ป่นเห็ดเพือง ปลากระป๋อง <laughs> โอ้อยากสิเป็นลม
สบายดีพี่น้อง
กินเท่าที่มี
สบายดีพี่น้อง
เบน ลุงบักไก่นั่นว่าใต้ท้องแหงว่าโลดชูเอากินแต่บักไก่ผู้เดียวก็พอ ลุงมันว่าสิเอาประตูมาคืนนี่ อ้ายเอาตู้มาอ้าง แล้วก็เว่าน้ำเขาได้บาทนี่ ตะกี้นะบ่ยอมเว่าน้ำเขาเขาเว่านะได้ก็ซื้อซื้อ มีแนวอยากได้ สบายดีพี่น้อง ลุงว่าเอาประตู เราว่าเอาน้ำเขาบาทนี่เขาสิว่างกับโบนั่น ว่าเอาน้ำเขาอ่อม โอ้ยลุงว่ะมึงละเห็นแก่ได้อีหลีเนาะ ตอนแรกวันที่เจ้าเก้าจังสิไปผากของ ไปผากยาสูบไหม
เขาจะลงไปไหน
เขาสิไปสามสิบหัว
อ้ำเห็ดกับบ่ได้บอก
ไปแต่บอกน้อม เมียนบ่ได้ไปหรอวะ ไม่ต้องเลี้ยงวันได้เพื่อนมาคู่มือ ฉันมือได้มีตลาดนัดนะฮะมาไล่มือได้มีตลาดนัดนะฮะมามือหาโล
มาปลูก หั่งหรือปลูก
ช่าง
อืมได้ว่ามันปลูกเอง
บ่บ่ ช่างมาก
อืม
ฉันมือได้มีตลาดนะฮะเอามาไล่อยู่หมอ เมื่อวานก็เอามาหาโล เลือกเอาหมอ ที่แรกหมอท้าว่าให้ไปส่งอยู่ห้านปู่บอยบอบอเขาอยู่ในบ้านน้อยเนี่ยมาส่งเขาจะออกไปลานเอา
เดี๋ยวจะพาไป ปูมิ่นเท้าอ่ะ ถ้าหมออยู่เชียงช่องขึ้นหมอก็บ่ดื้อบ่บ้า แม่ก็เล็ดแม่ก็มันว่ะ แม่มื้อนี้นะเมื่อจะไปฟังหมอลำขวัญใจหมอมาเมื่อคืนน่ะ เมื่อเผื่อจะอาบน้ำเผื่อจะไปเข้าบ่เต้นโชว์แล้วแล้วบ่นะเฮ้ย เขาก็สิแล้วแล้วว่าดึกเลย อืมเบิ่งบ่มีเสียงก็เบิ่งได้เนาะ
พอพื้นมาโรคสิแตก มันฮ้อน ประซูว่าให้ได้เบิ่งหมอลำมันนะบอกจักก่อนเด้อว่าซั่น
เอ้า
ตั้งแต่ก็ได้แล้ววะ
ยังกินฮอดหมอลำอยู่
ไปรายงานได้เฮ้ยปีนี้เราอะแถวทางดอกทางดำผู้เราอะ
อืม
มันยองยังไปหรอก
พอไก่จับมามันยอง ฉันจะหายตรงเช้า
มีคนพาไป
มันก็ยองเข้าไป
ว่าจะเป็นงานพี่แอนพาไปโลดปีนี้นะ
อัน หากไปแถวทางดำบ่มีคนทางเฮาได้เฮ้ยเราอะ
ไก่เขาก็จะไปแล้วเนาะ
แม่ใหญ่ไอ้เนื้อนี่โลกสิแตกยังกินฮอดหมอลำอยู่
ไว้บอกหมอลำมันนะบอกก็เรา กินบริสุทธิ์น้ำเนาะ
มันจะเอาร้านนอนด้วยนะ
เอาละนอนแล้วก็นั่งเบิ่งลายมือกับอีเนยกับอีนนัดซ่า
โอ้เก่งเด้ออีเนยหน่อยๆนะ
มือไอ้เข็มมา
น่าการย่างหมูมีพ้องอันให้หมูปากหมูเบ้าเนาะ เขาเป็นจังหน่อยสองคนหลักอย่างนี้เอาแบบเป็นผู้เดียวขับร้านนะก็ได้
อืมมันจะจักหน่อยใช่ไหมเห็นไปเลยนำ
อืม
มันก็ลงเมื่อไหร่ก็จมแล้วเขาเมื่อฟ้าแล้วเรา
อืม เขาขึ้นมาแบบนี่หมูปากหมูเบ้า
กลางคืนหนูเคยมานอนน้ำบักเข็ม
เด็กน้อยนะ
อืม
อืม
เขาก็อาบน้ำแล้วเขาก็ลง
นำแล้วลงไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ขึ้นมากินข้าวอยู่พี่
อืม
เขาก็นอนอยู่สองมาแล้ว ข้างเขินสองคนเขา คนเนื้อกับแม่ก็นอนอยู่ใน พ่อน่ะลงนอนอยู่เฮือน
มันยังเป็นสีแห้งบ่ได้เขาบ่ได้
มันเศร้ามินเลยนะ
อืมบ่แม่นนะนะ
หากเอาสีนอนของห้องเมื่อวาน เอาว่าพื้นยังกลางเว้นน่ะ เขาไปนั่งมันก็บ่ได้ฮ้อนเพราะพี่เหลือกดอกในเฮือนเขาไป มีแต่เขาอยู่ในเฮือน
จะเปิดหน้าต่างไว้ ลมมันเข้า โดย เป็นหยัง เป็นหยัง หืม
เอามาให้พอเบิ่งให้ลูก เอามาลูกหล่ะ ลูกหล่ะก่อนค่ำ ให้อีแม่หรือให้อีพอ
ออกมาจากรถครับก็ได้ เป็นโทรศัพท์ตั้ง ไป
เป็นตากล้องเองเลย เห็นอีแม่อยู่ เห็นอีพ่ออยู่ เห็นอีแม่อย่าดำอยู่ เก็บไว้เก็บไว้โชซีน่ะ
มาแล้วแม่ก็เก็บมาให้เห็น
ระวังเด้อเฮ้ย
โดย ใส่จอกบ่ จอกได้ไหม
จออยู่ควรเด้มาให้มันไปเอาที่ในตัง
เดี๋ยวพูดเนี่ยจอกก็เลยพออยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ เออ
ไม่ได้กินน้ำกลางเว้นนะแม่ใหญ่กินลงครึ่งหนึ่ง
มา
มันก็เอาไปครึ่งหนึ่งมันก็ไปถอ
เอาเพิ่นอย่างนะ อ่าอ่าเองเอง
ว่ามันเบิดตู้มันจะไปใช้เหรอ
อ้าว
วันน่ะว่าบ่ได้กินน้ำบ่อยู่เที่ยง
เอาเก้ย อ่าอ่าเองเลย
กินก็สิพอปานใดออกมาสองขวดกินเบิดดอกขวดหนึง
เอามาให้แม่ใหญ่บัดนี้ ขวดนะ อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้ย
โอ้ย
ลูกแล้วจะกินก็บ่อย
เอาไปงมไว้ดอกไปแล้วขอสิไปมาเข้าตู้เย็นไว้ดอก มันร้อนมันสิบูด มันจำตอนเพลน ไปเห็นงานนะอีพ่ออยู่
อ่ะล้างมือให้แน่ล้างมือให้แน่
ล้างมือแม่ใหญ่เนี่ยลูก
มานี่นี่มาล้างมือให้แน่
อืม
เอาไปเก็บจอกนะเอานะใส่
ฮ้อนจนว่าเมื่อคืนนะฮะนะทำอิฐนะออกมาเอาแพร่แล้วก็เอาน้ำเย็นออกมาถอกใส่กระตุกหนึ่ง
กูขึ้นอันนั้นละบ่ได้หอนปานใด
มาพอนะจอก
แล้วก็เขาไปนอน